กทมรถติดจ้า ตื่นเต้นเห็นรถติด ตื่นเต้นนานมากแล้วไม่เคยเห็นรถติด เออ บ้านนอกเข้ากรุง ดีใจค่ะ ดีใจ บ้านนอกเข้ากรุง ไม่เคยเห็นรถติด โหติดยาวมากเลยค่ะ ถนนราชดำเนิน
เฮ้ย
ฮะ
เราต้องเดินไปตรงสี่แยกใช่ไหม
สี่แยกคอกวัวนู่น พอวันจันทร์ปุ๊บก็ติดปั๊บ โอ้ย เจอแสงแดด ใส่แว่นกันแดดบ่ มีแว่นกันแดดอยู่นะ อ้าว
โอ้ยดีมาก
ฮะ อันนี้รถหยอดเงินใช่ปะ รถหยอดเงิน ปั่นรถไฟฟ้า ทันสมัย
ก็น่าจะใช่แหละ
ทันสมัยเหมือนกันนะ ถนนราชดำเนิน เออ แถวนี้ก็ โอ้ย มันเป็นตึกเก่ามาแล้วเนาะ เขาจะทุบทิ้งหมดแล้วอะ
อืม มันก็น่าจะ
เมื่อก่อนร้านอาหารร้านเนี้ยคนเยอะเยอะ
ทุบเทิบหมดแล้ว
เออ เขาจะทุบหมดแล้วว่ะ เปลี่ยนแปลงไปหมดแล้วว่ะ บางกอก บางกอก เลยเป็นแบบว่าไอ้นี่ไปเลยเนาะ
ที่จริงก็น่าจะอนุรักษ์ไว้เนาะคือทาสีใหม่แล้วให้มันสวยอ่ะ
เออ ก็ให้คนอยู่ต่ออะ
ทำเป็นตึก อืม
แต่อันนี้ก็คือยังไงอ่ะ มันเขาเจ๊งหรือว่าอะไร
เอาพื้นที่คืนมั้ง
ฮะ
ขนาดตึก กองสลากเก่าเนี่ยเขายัง
ใช่ไหม เดินชม ไม่เคยได้เข้าเมืองกรุง <laughs> เห็นรถติด โอ้รถติดยาวเหยียดเลยอ่ะ
เช้าวันจันทร์ เช้าวันจันทร์
ฮะ
วันจันทร์รถติดแล้วโรงเรียนก็เปิดใช่ปะ
โอ้มันติดยาวมากเลย ตึกแถวนี้มันก็ไอ้นี่หมดแล้วเนาะ เออทั้งแถบเลยว่ะปิดทั้งแถบเลยอะ
ที่หมดตลอดแนวไปนู่น
ใช่ปะ เดินเหมือนนักท่องเที่ยวเลยนะ <laughs> เออว่าปิดหมดเลยอะ อันนี้อะไรโรงจำนำเหรอ
ธนาคาร
อ๋อธนาคาร
เดี๋ยวธนาคารจะปิด ธนาคารก็แต่
ธนาคารออมสิน ออมสินยังอยู่ออมสินยังไม่ปิด ไหนเขาขายตรงไหนวะ
นู่นแยกเข้า
นู่นน่ะเหรอ
ตรงนู้นไม่เข้าอ่ะ
ฮะเข้ามา
ตรงนู้นก็มีแต่มันก็มีไม่ได้เขาขายเหรอ
ว่าไปตรงนู้นดีกว่า เดินไปถึงโน่นเนี่ย ไม่ใช่เขาเลิกขายไปแล้วเหรอ หรือว่า โน้นเหรอ หรือว่าข้ามไปฝั่งโน้นก่อน
ตรงที่รถวิ่งอ่ะ
ใช่ไหม ถนนราชดำเนิน ตอนนี้กี่โมงอ่ะ ตอนนี้กี่โมงอ่ะ
แต่โมงเดี๋ยวเขาเอาของ
8 โมงกว่า 8 โมงกว่าค่ะตอนนี้
ยายขาย
เออ ขนมไอ้พวกนี้ฉันก็ไม่กินไง จุดเนินกลาง
ว่า เมื่อเดินมาไกลไหม
ไป ก็เดินออกกำลังไปด้วย เดี๋ยวถ้าไอ้นี่เราก็เดินทะลุไปทางนี้เปล่า ไปศาลหลักเมืองอ่ะ ฮะ แล้วเข้าซอยนั้น บางลำพูฝั่งโน้นบางลำพู บางลำพูถนนข้าวสาร ข้ามไปฝั่งโน้นค่ะ ตรงนี้สี่แยกคอกวัว สี่แยกคอกวัวค่ะสี่แยกคอกวัว เลยตรงนี้ไปก็เป็นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ฝั่งตรงกันข้ามนะคะบางลำพู บางลำพูอ๋อนี่ไงอาหารเขาขายตรงนี้เยอะแยะ เออ ไป ให้คนข้าม ข้ามเร็วๆว่ะ ฮะ เดี๋ยวแป๊บนึง